สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาชมกันต่อครับในประเด็นข่าวที่ห้ามันก็จะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยูเครนโดยเฉพาะเมื่อไม่นานมานี้นครรับซื้อวอชิงตันโพสต์ได้มีการรายงานว่าอัตราการสูญเสียแล้วก็บาดเจ็บ ในแต่ละฝั่งนะครับโดยเฉพาะในฝั่งว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะต้องสูญเสียไปมากกว่า หนึ่งพัน รายในขณะที่รัสเซียจะต้องมีการสูญเสียไปมากกว่า สองร้อย ครับแต่ว่าพื้นที่ที่มีการสูญเสียอย่างมากที่สุดก็คือที่บางมดแบบก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่ต้องมีการมาต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยเฉพาะบริเวณรอบๆในเขตภาคตะวันออกของยูเครนก็ มีข้อถกเถียงกันมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะความกังวลที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายสำหรับกองทัพยูเครนในแง่ของการทหารและยุทโธปกรณ์ด้านการทหารนั่นมันสูงเกินกว่าความจำเป็นนะครับในการต่อสู้ที่บางมุดเพียงที่เดนิยอวคือมันมีอัตราการสูญเสียกำลังพลในฝั่งยูเครนนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณวันละ หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ นายตะวันแต่มันก็มีตัวเลขครับที่อ้างจากฝั่งยูเครนที่บอกว่ายกเว้นหนึ่งคนจะต้องไปจัดการฐานรัสเซียเจ็ดคนแต่ว่าในฝั่งตะวันตกมีการประเมินตัวเลขของทหารที่เสียไปจากฝั่งรัสเซียนะครับในสมรภูมิบางพุทธเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาท แต่ว่าในขณะเดียวกันครับอยู่ในก็ยังคงเผชิญปัญหาเกี่ยวกับกองหนุน โดยเฉพาะทหารใหม่ นะครับคือทหารใหม่ เนี่ยจะต้องมีการได้รับการฝึกฝนก็มีกรอบเวลาอยู่ที่ประมาณสักเก้าเดือนถึงสักเก้าเดือนนั้นมันจะดูแล้ว น่าจะยาวครับแต่ชาติตะวันตกก็มองว่าตัวเองนั้นก็มีโปรแกรมในการฝึกทหารแต่เขาก็บอกว่าไม่สามารถฝึกทหารใหม่ ที่มันได้เร็วพอมากกว่านี้แต่ก็มีการอ้างว่าทหารใหม่ ที่ได้รับการฝึกฝนมาตลอดเก้าเดือนที่ผ่านมาพวกเขาจะต้องมีการส่งเข้าไปปฏิบัติการในแนวหน้าแต่สิ่งที่มันตามมาก็ถือว่าทหารเหล่านั้นนะครับต้องจบชีวิตไปทั้งหมดแล วอครับไม่ลงเหลือเลยทำให้สถานการณ์ที่บางมดตอนนี้ก็ถือว่าตกในความเสี่ยงแล้วมันก็เป็นการสู้รบที่ค่อนข้างที่จะดูเดือดครับโดยเฉพาะรอบๆใจกลางเมืองในขณะที่กองทัพรัสเซียและยูเครนนั้นต่างก็ต้องการควบคุมที่มั่นตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับกองทัพเรือสีนั้นก็ถือว่ามีความก้าวหน้าอย่างเชื่องช้าแต่สิ่งที่มันชัดเจนก็ถือว่าทั้งสองฝ่ายครับก็ต้องการยึดใจกลางเมืองเอาไว้ได้ครับแม้ว่าขณะนี้ครับกล่องละนั้นมีการปิดล้อมเมืองทางด้านเหนือทิศตะวันออกทิศใต้ ในขณะเดียว